สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ทุกคนเคยลองทำแบบนี้กับผิวหน้าหรือเปล่าคะ ก็คือการใช้มะนาวในการรักษาฝ้า หรือทำสูตร DIY มาทากับผิวหน้า แนนเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะต้องได้ลองทำแน่เลยค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าที่เราทำแบบนี้ส่งผลอะไรกับผิวของเราได้บ้าง ถ้าใครนะคะมาเจอแนนเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคลิปนี้กันต่อเลยค่ะ พอพูดถึงมะนาวเนี่ยแนนเชื่อว่าใครหลายๆคนมักจะมองว่าถ้าเราเอามาใช้กับผิว คาดหวังผลให้เราขาวกระจ่างใสขึ้นใช่ไหมคะ เพราะเรามีความเชื่อว่ามะนาวเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินซีใช่ไหมคะ ซึ่งก็ถูกต้องค่ะ มันคือวิตามินซี แต่มะนาวที่มีวิตามินซีแบบนี้เหมาะกับการนำมารับประทานมากกว่าค่ะ ถ้าเทียบผิวหนังของเราทั้งร่างกายแล้วนะคะ ผิวหน้าถือว่าบอบบางมากที่สุดเลยค่ะยิ่งถ้าเราใช้มะนาวกับผิวหน้า คิดดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในมะนาวเองนะคะ มีความเป็นกรดอยู่ค่ะ ผิวที่บอบบางเมื่อโดนกรดเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบ มีการระคายเคืองเกิดขึ้น แล้วก็ผิวแดงได้ค่ะ เมื่อผิวนะคะมีความเสียหายเกิดขึ้น ก็จะเป็นประตูนะคะในการทำให้ผิวเราเกิดปัญหา อย่างเช่นความหมองคล้ำ เกิดสิวฝ้า แล้วก็ทำให้ผิวของเราแย่ลงค่ะ เพราะฝ้าเนี่ยเกิดจากกระบวนการสร้างเม็ดสีผิวนะคะ เมื่อถูกกระตุ้นจึงทำให้การผลิตเข้มมากขึ้นค่ะ ฝ้าจะเกี่ยวกับ 3 กลไกนะคะ ก็คือการสร้างเม็ดสี ข้อ 2 ก็คือขั้นตอนการส่งผ่านถุงเม็ดสีของเรา และอันที่ 3 ก็คือถุงเม็ดสีนะคะ ขึ้นสู่ชั้นผิวด้านบนของเราค่ะ ทั้ง 3 กลไกนี้นะคะ ถ้าเราไปควบคุมหรือยับยั้งได้ ก็จะทำให้ฝ้าของเราจางลงได้ค่ะ กรณีมะนาวจากผลสดๆนะคะ ไม่สามารถซึมลึกเข้าสู่ผิวชั้นใน หรือไปออกฤทธิ์ไปควบคุมเม็ดสีของเราได้ เมื่อเรานำมะนาวนะคะ มาใช้กับผิวหน้าก็คือไปทำให้ผิวชั้นนอกสุดนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นอย่างที่แนนพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะ ว่าทำให้ผิวของเราแย่ลงนั่นเองค่ะ เพราะเราคาดหวังวิตามินซีจากมะนาวใช่ไหมคะ แนนมีวิธีที่ปลอดภัยและเห็นผลจากการใช้วิตามินซีมาฝากค่ะ วิตามินซีที่ใช้กับผิวหน้าของเราได้ จะต้องผ่านการสกัดค่ะ จะอยู่ในรูปแบบของ ascorbic acid หรือ L-ascorbic นั่นเองค่ะ และตามงานวิจัยนะคะ เมื่อเราใช้สารนี้ประมาณ 5% สามารถคาดหวังผลลัพธ์ได้ค่ะ ก็คือจะไปยับยั้งควบคุมกระบวนการสร้างเม็ดสีผิวนั่นเอง เมื่อเราใช้ไปต่อเนื่องนะคะ ประมาณ 6-8 สัปดาห์ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องฝ้าเลยค่ะ ส่วนคนที่อยากเห็นความกระจ่างใสของผิวนะคะ เราใช้ไปประมาณ 3-4 สัปดาห์ก็เห็นผลค่ะ และวิตซีนะคะที่สกัดออกมาก็มีหลายฟอร์มเหมือนกัน เดี๋ยวแนนจะมาพูดในคลิปหน้านะคะว่าวิตซีในแต่ละฟอร์มเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไง และเหมาะกับผิวแบบไหน เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้วิตซีแบบนี้ได้นะคะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบนะคะ อยากให้แนนทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย อย่าใช้มะนาวกับผิวหน้าเด็ดขาดนะคะ และใครที่มีปัญหาผิวหน้านะคะ อยากพูดคุยปรึกษาปัญหาผิวทักมาได้ที่ LINE @Sister Nan ได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ